สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอเค มุมนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะใช่ไหมคะ แต่บังเอิญว่ากล้องเรามันอาจจะภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ วันนี้เราก็เอ่อคิดคอนเทนต์ได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่ง เอ่อเราเดาว่าอาจจะมีคนอีกหลายคนที่ยังไม่รู้เรื่องนี้นะคะ บังเอิญว่าเราก็เป็นเซลล์ใช่ไหมคะ เราก็เลยมีโอกาสที่จะ เดินทางไปที่ต่างๆอะนะคะ มากมายหลายที่อะค่ะ แล้วก็ถ้าเราต้องค้างคืนเราก็ต้องเอ่อนอนโรงแรมใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะที่เอ่อ เดือนที่แล้วน่ะค่ะที่ผ่านมาเราก็ไปเที่ยวหัวหินกับเขาตะเกียบอะค่ะเอ่อที่ลงใน เอ่อในยูทูบเอ่อครั้งที่แล้วอะนะคะ อ่าแล้วก็ที่เราเอ่อจองโรงแรมไปใช่ไหมคะเอ่อ โรงแรกนี่ก็คือเราเอ่อ ไลน์ถามเขาแล้วเขาก็บอกว่าอ่า walk in ไปได้เลยไม่ต้องจองก่อนแล้วก็อ่าใช้วิธี walk in เข้าไปอะนะคะ แต่ว่าโรงแรมที่สองเนี่ยค่ะที่เขาตะเกียบเราก็ จองผ่าน แอปอันหนึ่งอะนะคะก็คือ Agoda นะคะ อันนี้ก็ ไม่ได้โฆษณาให้เขาอะนะคะแต่ว่า คือเราเพิ่งค้นพบน่ะค่ะว่าเอ่อเราซึ่งเอ่อไม่มีบัตรเครดิตไม่ได้มีบัตรเดบิตก็สามารถ จองโรงแรมโดยผ่านแอปได้อะนะคะซึ่ง เราก็ไม่แน่ใจว่าเหมือนกันค่ะว่า Agoda จะเป็นแอปเดียวหรือเปล่าที่ให้ คนที่ไม่มีบัตรเครดิตหรือว่าเดบิตจองได้นะคะ คืออย่างงี้ค่ะเพื่อนๆ เขามี choice มีตัวเลือกให้เราในระบบการชำระเงินของเขา หลายวิธีเลยค่ะ มีทั้งอ่าจ่ายผ่านบัตรเครดิตใช่ไหมคะ แล้วก็บัตรเดบิต แล้วก็จะมี น่าจะมี PayPal ด้วยมั้งคะ แล้วก็เอ่อ ของ ผ่านเอ่อ True Wallet ก็น่าจะมีนะคะ เราก็คุ้นๆว่าจะจำได้นะคะ แต่อีกวิธีหนึ่งอะนะคะ ก็คือการที่ เรากดจองไปใช่ไหมคะ แล้วก็เขาให้เราแคปหน้าจอไอ้ส่วนที่เป็น คิว อาร์ Code อะค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็คือแล้วก็ ไปสแกนจ่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสได้เลยอะนะคะ อันนี้ก็คือ เราก็ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์อะนะคะว่า <laughs> มีวิธีนี้ให้เราเลือกด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็นึกว่าอ่าถ้าเป็นจองด้วยแอปต่างๆพวกนี้นะคะ แอปจองโรงแรมต่างๆพวกเนี้ย เราจะต้อง มีบัตรเครดิตเดบิตหรือว่าจ่ายทาง PayPal หรือว่า True Wallet เอ่อพวกนั้นเท่านั้นน่ะนะคะ อันนี้ก็มันจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งอะนะคะสำหรับคนที่อาจจะยังไม่มีบัตรเครดิตหรือว่าอาจจะยังไม่สมัครใหม่ จริงๆเราก็เคยมีอะนะคะเราก็เราก็ปิดหมดไปแล้ว แล้วก็เรายังไม่ได้สมัครใหม่เลยค่ะ ตั้งแต่หลายปีที่แล้วจนจวบจนวันนี้อะนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบางท่านได้บ้างนะคะสำหรับคนที่อาจจะยัง